สวัสดีค่ะตำนานแม่เล็กนมโตนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาวันนี้เห็นผลงานลูกสาวตัวเองเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ภูมิใจนะคะแบบว่าคือถึงจะเป็นรอบ prelim แต่ก็เราก็ดีใจวันนี้ผลงานของลูกสาวทำออกมาดี
ค่ะ
ภูมิใจมาก
จริงๆในทุกๆรอบเนี่ยที่เราเห็นหมีพูห์ตั้งแต่ในรอบเก็บตัวเนี่ยเราอยากให้เขาปรับอะไรหน่อยไหมเพราะว่าจะรอบ
ใช่
final แล้ว
ก็คือปรับการพูดให้พูดช้านิดนึงแต่การเดินการอะไรอย่างเงี้ยโอเคหมดเลย
ค่ะ อ่า ไม่ห่วงแล้ว
ไม่ห่วงแล้ว
แน่นอนว่าแม่ส่งนางงามมาเป็นร้อยวันนี้ลูกสาวอีกคนนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้แม่อวยพรให้กับหมีพูห์หน่อยดีกว่า
ก็ยังไงก็คือโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากกับทุกๆคนนะคะ ช่วยเชียร์น้องหมีพูด้วยนะคะ เบอร์ 11 นะคะ วาสิตาชัยสกุลชื่นสกุล วันนี้ก็ได้ไปตำแหน่งพิเศษ1ตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็ดีใจนะคะที่แบบว่าที่น้องเหนื่อยมาแล้วน้องได้ แต่อีกคนนึงเดี๋ยวจะน้อยใจ ฝากน้องแบงค์ด้วยนัสนาราใช่แบงค์นาราเบอร์ 18 นะคะยังไงก็ฝากทุกคนเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทั้งสองคนด้วย
แบงค์นาราแบงค์นาราแบงค์นารา ค่ะ
แล้วก็ให้แม่เล็กนมโตส่งลูกถึงฝันด้วยค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้แม่แบบทุ่มเทแรงกายแรงใจในการส่งนางงามกี่ปีแล้วแม่ในวงการนางงาม
ก็ โอ้ย30 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
แม่ส่งตั้งแต่ทิฟฟานี่ตั้งแต่ปี 1998 แล้วก็ 1999 แล้วก็ปี 2000 ใช่
ส่งทุกปี
แล้วแม่ก็หยุดไปแล้วก็กลับมาส่งอีก
ค่ะ
คือ
นี่น้องบอกเปียบอกว่าแม่เล็กนมโตจะสมหวังแล้ว
ขอบคุณค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
คือตั้งแต่ส่งมาเนี่ยในเรื่องของการทำงานของแม่เล็กกับเด็กเนี่ยแม่เล็กวางการทำงานยังไงดีกว่า
ค่ะ ก็คือแบบทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำเป็นทีม เพราะแม่เล็กเนี่ยมีลูกทีมหลายๆคนมากจะเป็นทั้งช่างแต่งหน้าช่างทำผม เราก็คุยกันว่าฝั่งนี้ทำอย่างนี้ ฝั่งนี้ทำอย่างนี้ แล้วเราก็มาจูนเข้าซึ่งกันและกัน แล้วก็บอกว่าการทำนางงามทุกอย่างเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับสติแล้วก็การวางตัว เพราะว่าการที่จะมาเป็นมิสทิฟฟานี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยาก มันอยู่ที่ว่าเราพร้อมมากแค่ไหนการวางตัวของเราเนี่ยเข้าตากรรมการไหมเข้าตัวกับพี่เลี้ยงกองประกวดที่เขาดูแลน้องๆไหม เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีคะแนนให้ทุกวันเลย
ค่ะอย่างแม่ในวงใน30กว่าปีที่ส่งทิฟฟานี่มา
ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวแม่ใครที่มงทิฟฟานี่บ้าง
ก็มีน้องเอฟ
ค่ะ
นะคะแล้วน้องโกพัทริยาสิริงามวงศ์
อ๋อ
ที่ได้มิสควีนยูนิเวิร์สคนแรกของโลก
ค่ะ
นะคะแล้วก็น้องเต้ยซึ่งได้รอง1
ค่ะ
ปี 2000 แล้วก็หายไปก็มาปีนี้อยากจะฟื้นอีกสักครั้งหนึ่ง
คือปีนี้เรียกเลยนะว่าจะกลับมาทวงบัลลังก์
ใช่ค่ะ
ความเป็นพี่เลี้ยงนางงามที่อยู่เบื้องหลังกว่า 30ปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆมีความเหนื่อยหรือล้าหรือรู้สึกว่าไม่อยากทำบ้างไหมเพราะว่า30กว่าปีทำไมถึงใจรักนานขนาดนี้
ไม่รู้สิคือมันเข้าเส้นเลือดไปแล้ว
ค่ะ
มันเข้าเส้นเลือดไปแล้วเพราะว่าการที่เรารักแล้วเราชอบคือเราส่งลูกถึงฝันเราก็มีความสุข ความสุขตรงนี้มันมาเติมเต็มให้เราทำให้เรากระชุ่มกระชวยแข็งแรงแล้วเราดูไม่แก่
ค่ะ
ทำมาได้ 30 กว่าปี
จริงๆแล้วเรามีเทคนิคอะไรในการเลือกลูกสาวที่ไม่อยู่ในบ้านแม่เล็กนมโตดีกว่า
ก็คือขั้นแรกเลยดูการยิ้ม
ไปเจอเห็นเด็กหัวโปกก็จิกมาเลยเหรอ่
ดูใช ดูเลยดูการรอยยิ้มอย่างหมีภูเนี่ยอย่างเขามีเพื่อนชื่อท็อฟฟี่นะคะส่งแล้วแม่เล็กไปเห็นรอยยิ้มของเขา
อ๋อเจอครั้งแรกประทับใจเลย
ครั้งแรกประทับใจรอยยิ้มเลยแล้วเข้าไปขอเบอร์เลยบอกว่า
ค่ะ
หนูชื่ออะไรบอกชื่อหมีภู
ตอนนั้นยังหัวโปกอยู่ปะ
ผมสั้น
อ่ะผมสั้นยังเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษา
ปีหนึ่ง ใช่ปีหนึ่งก็ขึ้นนักศึกษาแล้วใช่ปีหนึ่งใช่ก็เลยแบบว่าท้าบทามน้องมาประกวดคือกว่าจะได้มาถึงวันนี้เราก็เคี่ยวเข็นกันมาแล้วก็สอนไม่ว่าจะเป็นการพูดการตอบคำถามบุคลิกภาพทุกอย่างเราก็ต้องมีการสอนทุกอย่าง
นักศึกษา อ่า เรียกได้ว่าเป็นนางงามคู่บุญกับแม่ไหม
แน่นอนค่ะใช่แน่นอนที่สุดเพราะหมีภูเนี่ย
คือกวาดทุกเวทีนางงานวัดงาน
ใช่ ใช่ค่ะ
ในงานแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ละจังหวัดใช่ค่ะก็ได้ตลอดได้เรื่อยจนพอจะลงทิฟฟานี่เราก็เลยให้น้องหยุด
ค่ะ
เพื่อที่ต้องการให้เก็บตัวเพื่อมาลงทิฟฟานี่
เตรียมตัวเป็นปีเลยกว่าจะให้น้องมาลงในทิฟฟานี่ในปีนี้
เป็นปีใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆสมมติว่าเวลานางงามที่แม่ดูแลแล้วเด็กน้องดื้ออะไรแม่ปราบยังไงเหรอ
อ๋อด่าค่ะ
จิกเลยเหรอ
มันเป็นเรื่องปกติคือเราเหมือนแม่สอนลูกเหมือนกับเราสอนเป็นแม่แล้วเราสอนลูกว่าหนูต้องอย่างนี้อย่างนี้นะพอพูดไม่ดีเราก็จะสอนการวางตัวอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างสอนหมดเลยสอนให้บอกว่าให้วางตัวให้ดีไปไหนเจอผู้ใหญ่ให้เคารพยกมือไหว้ตลอดเวลา
อ่า เส้นทางของการเป็นพี่เลี้ยงนางงามคิดว่ายากไหม
ถามว่ายากไหมยากนะการที่เราจะปั้นเด็กสักคนหนึ่ง การที่เราจะปั้นแบบเด็กสักคนหนึ่งยากมาก <laughs> เพื่อนกับเพื่อนโชว์ด้วยกันครับสมัยโชว์ด้วยกัน
อ๋อค่ะคืออดีตเป็นนางโชว์ก่อนเหรอแม่ก่อนจะมาเป็นพี่เลี้ยงนางงามอ่ะ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะใช่เป็นโชว์มาก่อน เด็กคนที <laughs>
เออแล้วรุ่นนี้รุ่นโตแม่
ก็คือสาขาทิฟฟานี่เหมือนกันค่ะสาขาทิฟฟานี่เหมือนกันแต่ไปเปิดที่
อ๋อ
โอเอประตูน้ำเซคันด์ทิฟ
แล้วทุกครั้งเวลาที่เราทำนางงามหรือเงินทุนอะไรอย่างเงี้ยเราหาจากไหนแม่
ก็คือ จากแม่ของแม่เองแล้วก็บางครั้งเนี่ย
เงินทุนส่วนตัวด้วย
ใช่ส่วนตัวด้วยแล้วก็บางครั้งเนี่ยแม่ก็จะมีแบบว่าสปอนเซอร์แบบว่าจากเป็นผู้ปกครองของเด็กนางงามเด็กที่แม่เคยไปทำเขาก็จะช่วยเหลือคนละนิดคนละน้อยมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาแล้วให้เราทำงานได้เหมือนกับทิฟฟานี่ปีนี้แม่ได้ขอกราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ที่แบบว่าช่วยแม่เล็กทั้งน้องแบงค์และทั้งหมีภูนะคะทั้งค่าเรื่องชุดราตรีแล้วก็โรงแรมทุกสิ่งทุกอย่างเลยขอบพระคุณมากถ้าไม่มีผู้อุปการะเราก็คงไม่มาถึงวันนี้
เออ ค่ะ อ่ะแน่นอนดีกว่าวันนี้ได้รู้จักกับแม่เล็ก <coughs> นมโตส่วนหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปหาสาวๆแม่เล็กอวยพรลูกสาวแม่อีกรอบหนึ่งทั้งคู่ดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ขอให้ทั้งหมีภูและน้องแบงค์นะคะทำออกมาให้ดีที่สุดเต็มที่ทำให้เป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองอย่าเกรงอย่าประมาทเพราะว่าการพลาดนั่นก็คือหมดโอกาสแต่ถ้าเราไม่พลาดนั่นคือโอกาสที่เราจะคว้าได้
นี่คือคำสอนของแม่เล็กนมโตนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ